คำทำนายดวงชะตารายวัน วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ภาพรวมดวงชะตาประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและมีความหมายในทางโหราศาสตร์ไทย ควรทำความเข้าใจถึงพลังงานและอิทธิพลของดวงดาวต่างๆ ที่ส่งผลต่อชีวิตในวันนี้ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีสติและรอบคอบ การกำหนดวันและเวลาทางโหราศาสตร์ไทย วันที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ต่อเนื่องมาจากวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม และเป็นส่วนหนึ่งของวันหยุดยาวที่กำลังจะนำไปสู่วันสำคัญของชาติ การทำความเข้าใจถึงบริบทของวันในทางโหราศาสตร์ จะช่วยให้สามารถวางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม ข้างขึ้นข้างแรมและสถานะวันพระ ตามข้อมูลปฏิทินวันพระ ระบุว่าวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ซึ่งถือเป็นวันพระใหญ่ ดังนั้น วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือน เก้า เดือน เก้า ปีมะเสง การที่ดวงจันทร์เริ่มโคจรเข้าสู่ข้างแรมหลังวันเพ็ญบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่พลังงานเริ่มคลี่คลายลงจากจุดสูงสุด เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวน การปล่อยวาง และการเตรียมพร้อมสำหรับวัฏจักรใหม่ แทนที่จะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือการเร่งรัดสิ่งใดๆ นอกจากนี้ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ใช่วันพระ ซึ่งหมายถึงกิจกรรมทางศาสนาที่ต้องปฏิบัติในวันพระโดยเฉพาะนั้น จะไม่มีในวันนี้ อย่างไรก็ตาม การทำบุญหรือปฏิบัติธรรมยังคงเป็นสิ่งที่พึงกระทำเพื่อเสริมสร้างสิริมงคล การเคลื่อนที่ของดวงดาวสำคัญในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ภาพรวม สำหรับวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ข้อมูลการโคจรของดวงดาวรายวันอย่างละเอียดเฉพาะเจาะจง ไม่ปรากฏในข้อมูลที่ได้รับ แต่ภาพรวมการเคลื่อนที่ของดวงดาวสำคัญในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ที่ส่งผลต่อดวงชะตารายเดือนนั้น มีปรากฏอยู่ โดยมีการระบุถึงการที่ดาวอังคารย้ายเป็นมหาจักร ซึ่งบ่งบอกถึงพลังงานที่แข็งแกร่ง ความกล้าหาญ แต่ก็อาจนำมาซึ่งความใจร้อนและขัดแย้งได้ง่าย นอกจากนี้ ดาวศุกร์ย้ายเป็นจุลจักร ซึ่งหมายถึงเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน และความสุข ที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หรือต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการจัดการ ที่สำคัญคือ การที่ดาวเสาร์ทั้งเจ็ดโคจรพักรอย้อนหลังไปหาดาวราหูทั้งแปด การโคจรพักรอของดาวเสาร์มักนำมาซึ่งความล่าช้า อุปสรรค หรือการทบทวนเรื่องเก่าที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบและโครงสร้างชีวิต ส่วนการที่โคจรไปใกล้ดาวราหูนั้น อาจเพิ่มความไม่แน่นอน ความลุ่มหลง หรือเรื่องที่คาดไม่ถึงเข้ามาในชีวิต การเคลื่อนที่ของดาวคู่กรรมคู่วิบากนี้ อาจนำมาซึ่งความซับซ้อน ความท้าทาย หรือปัญหาที่ต้องใช้ความอดทนในการแก้ไข ซึ่งเป็นอิทธิพลที่เสริมกับสถานะของวันในภาพรวม สถานะวันดีหรือไม่ดี วันโลกาวินาศ ข้อมูลจากแหล่งปฏิทินระบุชัดเจนว่า วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันโลกาวินาศ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้ว วันโลกาวินาศถือว่าเป็นวันที่ไม่มงคลอย่างยิ่ง ไม่ควรทำการมงคล หรือริเริ่มสิ่งสำคัญใหญ่ๆ เพราะมีแนวโน้มที่จะประสบกับอุปสรรค ความติดขัด ความเสียหาย หรือความล้มเหลวได้ง่ายกว่าปกติ พลังงานของวันนี้จะส่งผลให้กิจกรรมที่มุ่งหวังความสำเร็จราบรื่น เป็นไปได้ยากขึ้นกว่าปกติ ดังนั้นการรับมือกับวันนี้จึงควรเน้นไปที่ความระมัดระวัง การป้องกันและการลดความเสี่ยงเป็นหลัก สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำโดยรวมในวันนี้ การที่วันนี้เป็นวันโลกาวินาศทำให้การวางแผนกิจกรรมต่างๆ ต้องเป็นไปอย่างรอบคอบยิ่งขึ้น การเลือกทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับพลังงานของวัน จะช่วยลดผลกระทบด้านลบได้ดี สิ่งที่ควรทำ เน้นการพักผ่อน ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจอย่างเต็มที่ เพื่อฟื้นฟูพลังงาน ใช้เวลากับครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่เนื่องจากใกล้วันแม่แห่งชาติ การทำกิจกรรมง่ายๆร่วมกัน เช่น ทำอาหาร ดูหนัง หรือพูดคุยกันอย่างเปิดอก จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างพลังบวกได้ ทำบุญ ทำทาน สวดมนต์ นั่งสมาธิ เพื่อเสริมสิริมงคลและลดทอนเคราะห์กรรม แม้ไม่ใช่วันพระ แต่การทำบุญในวันไม่ดีจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ทบทวน วางแผนงาน หรือพัฒนาตนเองในเรื่องที่ไม่เร่งด่วน เช่น อ่านหนังสือ เขียนบทความ หรือตั้งเป้าหมายเล็กๆสำหรับสัปดาห์หน้า การใช้เวลาเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในระยะยาว จัดการบ้านเรือน ทำความสะอาด จัดระเบียบโต๊ะทำงาน หรือทิ้งของที่ไม่ใช้แล้ว เพื่อเคลียร์ใจให้สดใส และปรับพลังงานรอบตัวให้ดีขึ้น เน้นความสงบ การอยู่กับตัวเอง และการแก้ไขปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่ค้างคา สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การลงทุนใหญ่ การเซ็นสัญญาสำคัญ หรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ เพราะมีแนวโน้มที่จะไม่ประสบความสำเร็จหรือเกิดปัญหาตามมา งดการเดินทางไกลที่ไม่จำเป็น หรือหากจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องอุบัติเหตุและความล่าช้า ไม่ควรทำพิธีมงคลต่างๆ เช่น ขึ้นบ้านใหม่ แต่งงาน ออกรถใหม่ เพราะถือเป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคล งดการเสี่ยงโชค การพนัน หรือกิจกรรมที่ต้องใช้โชคลาภสูง เพราะมีโอกาสเสียมากกว่าได้ วันสำคัญไทยและสากลที่ตรงกับวันนี้ จากข้อมูลปฏิทินวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขี้เกียจสากล International Lazy Day และวันเกิดสนูปปี้ Snoopy's Birthday การที่วันนี้ตรงกับวันขี้เกียจสากล อาจเป็นสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ที่สอดคล้องกับคำแนะนำให้พักผ่อนและไม่เร่งรีบ ซึ่งเป็นสิ่งที่พึงกระทำในวันโลกาวินาศ นอกจากนี้ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นส่วนหนึ่งของวันหยุดยาวต่อเนื่อง สี่ วัน เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคม ซึ่งนำไปสู่วันสำคัญคือ วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การเป็นส่วนหนึ่งของวันหยุดยาวเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ชี้ให้เห็นถึงโอกาสในการใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัว การดูแลเอาใจใส่คนที่รัก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างพลังบวกและลดทอนพลังงานด้านลบของวันโลกาวินาศได้ดี การมุ่งเน้นความสัมพันธ์ส่วนตัวและภายในครอบครัว สามารถเป็นกรอบป้องกันจากความวุ่นวายภายนอกได้ ตารางสรุปข้อมูลโหราศาสตร์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางนี้สรุปข้อมูลสำคัญทางโหราศาสตร์ และข้อมูลปฏิทินของวันนี้ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจภาพรวมของวันได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วน ก่อนที่จะลงรายละเอียดในคำทำนายรายวัน หัวข้อ รายละเอียด วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันในสัปดาห์ วันอาทิตย์ ข้างขึ้นข้างแรม แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า วันพระ ไม่ใช่วันพระ สถานะวัน วันโลกาวินาศ วันสำคัญไทยสากล วันขี้เกียจสากล วันเกิดสนุปปี้ การเคลื่อนที่ของดวงดาวที่สำคัญภาพรวมเดือน ดาวอังคารย้ายเป็นมหาจักร ดาวศุกร์ย้ายเป็นจุลจักร ดาวเสาร์ทั้งเจ็ดพักรอไปหาดาวราหูทั้งแปด สรุปและคำแนะนำโดยรวม วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าเป็นวันที่ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และไม่ประมาทในทุกๆด้าน เนื่องจากเป็นวันโลกาวินาศ ซึ่งเป็นวันที่มีพลังงานไม่มงคลอย่างยิ่ง การกระทำใดๆที่ต้องใช้ความเสี่ยงสูง การเริ่มต้นใหม่ หรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ ควรหลีกเลี่ยงหรือเลื่อนออกไปก่อน อย่างไรก็ตาม วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะหันมาใส่ใจเรื่องภายในจิตใจ การพักผ่อน การทบทวนตัวเอง และการใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลเอาใจใส่คุณแม่ และคนที่รักเนื่องในโอกาสที่ใกล้วันแม่แห่งชาติ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยผ่อนคลาย แต่ยังเป็นการสร้างพลังบวกและเสริมสร้างความมั่นคงทางจิตใจ ซึ่งจะช่วยลดทอนผลกระทบจากพลังงานด้านลบของวันนี้ได้ดี พลังของการทำบุญ การปฏิบัติธรรม สวดมนต์ หรือนั่งสมาธิ ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในวันนี้ เพื่อเสริมสิริมงคล และเป็นกรอบป้องกันจากเคราะห์กรรม การทำความสะอาดบ้านเรือน หรือจัดระเบียบข้าวของ ก็สามารถช่วยปรับพลังงานรอบตัวให้ดีขึ้นได้เช่นกัน แม้จะเป็นวันที่มีพลังงานท้าทาย แต่ด้วยสติ ความอดทน และการเตรียมพร้อมที่ดี ผู้คนทุกคนก็สามารถผ่านพ้นวันนี้ไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตในวันนี้ด้วยความสุขุมราบคอบ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามในทุกวัน